หนึ่ง สอง สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้ย น่ากลัว น่ากลัวไหม
น่ากลัว
<laughs>
เนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม bestfrog Channel ครับ วันนี้ เราพ่อลูกสองคนจะมารีวิว
ไฮเฟส
Pie Face เอ๊ะเดี๋ยวดูดิหน้าตาเป็นยังไงมา ตานา Pie Face นี่ เห็นไหม ตอนนี้นักยูทูบเบอร์กำลังนิยม challenge กัน แต่นี้เรา ยังไม่มีใครมา challenge เรา เพราะเรายัง YouTube ในยูทูบเบอร์หน้าใหม่ ยังไม่มีใครมา challenge เราเมื่อเราก็เล่นกันเองสองคนนะ
เฮ้อ
Pie Face ก็นี่ครับดูนะครับ มี มีเขาบอกไว้ว่าให้เอ่อต้องเด็กอายุประมาณห้าขวบนะครับ เล่นขึ้นไป คือถ้าต่ำกว่านี้เด็กอาจจะเกิดอันตรายได้ เพราะว่า Pie Face เนี่ยอาจจะต้องใส่พวกอะไรนะ อุปกรณ์บนบนที่มันดีไซน์หน้า
ของหวาน
อืมมันอาจจะเข้าตาได้ไหม
ของหวาน
ต้องคนเด็กสักห้าปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ต้องเล่นสองคน ถ้าเล่นคนเดียวมันก็ไม่สนุก เพราะมันต้องสองคน หรือสามคนก็ได้นะครับ สองคนก็ได้สามคนก็ได้นะครับ วิธีการเล่นคือว่ากติกามีว่าเขาบอกว่าใครทำแต้มได้ ยี่สิบห้า point ยี่สิบห้า point ก่อนก็ชนะไปเลย เดี๋ยวเรามาเล่นกันว่าใครจะได้ยี่สิบห้าแต้มก่อน
แกะเลย
เรามาแกะกล่องเลย มา
เออเฮ้ยตื่นเต้นเว้ย
มีอะไรบ้างเนี่ย
ตื่นเต้นน่าเล่นมาก
อยากเล่นมานานแล้วนะ
เนอะ
ประกอบไม่ยากเลยเนี่ย ไม่ต้องดูคู่มือก็ประกอบได้นะ นะประกอบไม่ยากเลยกี้น้องเบสก็ test เลยอ่าน่ากลัวโหน่ากลัว อันนี้ก็วงล้อเสี่ยงทายนะครับว่าเราจะได้กันกี่แต้ม ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวป๊าป๊าจะต่อให้เบสนะป๊าป๊าต่อให้เบสถึงว่าป๊าป๊าหมุนไปได้เลขสองนะ ป๊าป๊าก็ยอมเสียสละ ถ้าป๊าได้สองป๊าหมุนไปอีกสองแต้มเป็น เห็นไหม
สี่
สี่ใช่ แต่ถ้าเบสเบสหมุนได้เท่าไหร่ เบสป้าให้เบสลดหนึ่งแต้มเห็นไหมสมมติเบสหมุนไปที่เลขสาม เบสหมุนกี่ครั้งลดหนึ่งแต้ม
สอง
เหลือสองแทนแต่ว่าคะแนนเท่าเดิม คะแนนเท่าเดิมคือคะแนนคะแนนคะแนนได้ปกติ แต่ว่าถ้าเป็นการหมุนเราจะหมุนเพิ่ม อ้าวแล้วก็
วิครีม
เริ่มมานี่วิปครีมนะครับวิปครีมเรามา challenge กันก็คือมันใส่นี่ที่มือนี่ นี่นี่ละเลงดูได้ใครจะเลิกก่อนกัน
ก่อน
เฮ้ยเอาหมุนก่อนเหรอเดี๋ยวก่อนไปยิงฉุบ ใครแพ้คนนั้นหมุนก่อน
ชุบ
อ้าวบ้าแพ้ บ้าแพ้เอาหมุนก่อน เป้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาไป เอาหมุนแล้วนะปึ้ง จิ๊บ สี่ ป้า ป้าหมุนหกที ป้าหมุนหกที
อ่ะ
อืมอืม
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
เงยใกล้ๆดิ สอง สาม สี่ สี่ละป้าได้สี่นะต้องบวกอีกสองใช่ไหม
ใช่
ห้า โดนเขาแล้ว เป็นยังไงเนี่ย อืม อืมอืมเละ แต่หอมดีนะ ต้องหัวเราะอีตาเบสบ้าง
อ่าเอาใหม่
อ้าวตาเบสบ้างเบสขนลุก ไม่ต้องขนลุกหรอกมันก็ดีนะเย็นสบายเสียวดีด้วย
เออ
ฮึบเอาเยอะๆแบบแบบป๊าป๊า
เอาไป
อืม เดี๋ยวจะได้เลอะเหมือนป๊าป๊า เดี๋ยวนะ
ฉันจะต้อง
เดี๋ยวต้องเลอะ
อุ้ย
เดี๋ยวต้องเลอะป๊าป๊า มันแกล้งเบส <laughs> ตาเบสโดนมั่งมั่ง ลูกปลาจะโดนอ้าวเสียงทายครับ
ผมว่าได้
เบสหมุนตึ๊บ ห้าคะแนนลดลดหนึ่งห้าคะแนน
สี่
เออหมุนให้เบสหมุนไปสี่ครั้ง
เออ
เบสได้ห้าคะแนนนะสะสมคะแนนเนี่ย
หนึ่ง
หมุนไปข้างหน้า
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสองยังไม่แก
สาม สี่
สี่รอด เบสรอดเฮ้ยอย่าป้าโดนอีกรอบเหรอเนี่ย น่ะ
รอด รอดได้
ดูดิป้าจะรอดไหมเบสไม่โดนป้าจะโดนหรือเปล่า เลขอะไรเนี่ยเลขสี่โอ้ยโดนอีกแล้ว
หก
ก็ต้องหกต้องต้องหกเซนแต่ได้ได้แปดคะแนนละ เบสยังได้ห้าอยู่ เขาเสียสละ มา อืม อืมโดนแน่ๆ
หมุน หกที หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่ สี่ห้า
สี่
ห้า
ห้าห้าห้า โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว อ่าไม่เบสไม่โดน
โอ้ย
เบสไม่โดน
หนึ่ง
ปาได้ปาได้แปดคะแนนแล้วนะ เบสได้ห้าคะแนนเอง คนโดนเยอะอาจจะชนะก็ได้ไม่แน่
ถ้าแพ้อ่ะ
ถ้าแพ้เหรอถ้าแพ้ก็หมุนจนกว่ามันจะมันจะโดนหน้าเอาไหม เบสยังเบสยังไม่เคยโดนนี่นา อยากโดนอ่ะมันเย็นเย็นดีนะ
เออ
ลองดู อืมลอง เบสโดนแน่ เบสโดนแน่
จะหมุนได้กี่
เบสหมุน หมุนเท่าไหร่เดี๋ยวลดหนึ่งคะแนน
ฮะ
สี่คะแนนเนี่ย
สาม
นี่ดูเข็มดิ เนี่ยเข็มมันไปเลขสี่เนี่ยสี่ไหมเนี่ยให้เขาดูดิ
หก
เลขสี่ลดลดหนึ่งแต้ม
สาม
อ่าหมุนไปสามครั้งหมุนไปข้างหน้า
เออ
หนึ่ง สอง
สาม
ยังยังไม่แก๊กเลย สามโอ้ยรอด ป๋าโดนแย่เลย เตรียมผ้าก่อนเลย
ใช่
ตาป้าหมุน สองบวกสองเป็น
สี่
โอ้โหป๋าโดนแย่
หนึ่ง พยายามหลับตานะ
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
ระวังให้ดี
สี่โอ้ยรอด
โอ้
ตาปะตาเบสนะเบสหมุน หมุนเลย ได้เลข สองหมุนทีเดียวลดให้หนึ่งแต้มฟ้าต่อให้เบส
ผมหนึ่งเหรอ
เออก็เบสได้สองคะแนน
ผมหนึ่งนะ
ใช่
หมุนแค่หนึ่งที เลย
หนึ่งโอ้
หนึ่งเฮ้ยรอดเว้ย
ย
เฮ้ย
ยังยังต้องได้ยี่สิบห้าแต้มก่อนจะชนะอาปะ อืม สามบวกอีกสอง
ห้า
โอ้โหโดนแน่ๆเลย โดนแน่ๆเลย หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม
สาม
สี่เล็กเล็กครั้งนี้ใช่ไหม
ได้
รอดแน่ๆ ห้า โอ้ยโดนอีกแล้ว นึกว่ารอดแล้วนะเนี่ย อืม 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 อืมเยอะๆเจ๊ต้องเดิน อ่าเบสหมุนเสียงทายนี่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 ยังไม่ต้องหมุนหมุนในนี้ ปึ๊บ สี่คะแนนลดหนึ่งแต้ม
สาม
อ่าเบสหมุนสามสาม สามครั้ง
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สามสามเนี่ย สามรออีกแล้ว อยากจะร้องไห้ ป้าจะโดนอยู่มั้ยเนี่ย อ่าต่อไปเป็นตาป้ามั่ง ไม่หลุดเนี่ยแหละ ปึ้ง โอ้ยห้า
เจ็ด
โอ้ยป้าต้องหมุนเจ็ดทีเลย
เจ็ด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 
โอ้ตาย
เย้ ผมรอดผม
โดน โดนอย่างแง่เลย
อื มหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง สาม
ประมาณนี้
สี่ ห้า เหลืออีกสองทีใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ทุก
หกอืม หมดแล้วรอดแน่ เจ็ด เจ็ดรอดรอดรอดตาตาเบส
เจ้าผม
ตาเบสหมุนนี่
เอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาใหม่มาอ่ะ หมุนดีๆทำไม สี่ใช่ไหม
สาม
อ่าหมุนสามที
อืม
หนึ่งหนึ่งอย่างหนึ่ง สอง สาม <laughs> รอด ก็ ระหว่างเล่นก็ ลืมบวกคะแนนตอนนี้ขอสรุปคะแนนนะครับล่าสุดตอนนี้ป้าป้าได้สิบแปดคะแนน เบสได้สิบเก้าคะแนนเพราะนั้นของเบสเนี่ยเหลือกี่แต้ม เหลือกี่แต้มจะชนะเหลืออีกหกแต้มของป้าเหลืออีกเจ็ดแต้ม ดูได้ใครจะถึงยี่สิบห้าก่อนคนนั้นชนะ อ่ะต่อไป สู้
ใช่จ้ะป้า
ตาป้านี่หว่า โอ้ย
เจ็ดเจ็ดทีเจ็ดที
โอ้ยได้ห้าคะแนน
เจ็ดเจ็ดทีเจ็ดที
โอ้โดนอีกแน่ๆเลย
ทีเจ็ดที
หนึ่ง
สอง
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 สาม สาม สาม
สาม
นึกแล้ว เข้าปากเลย
จมูกก่อน ผมจริง
โอ้เละเลยหน้าตาเบส ที่ป้าโดนไปแล้ว โอ้เลอะเทอะหมดเลย สองคะแนนโอ้ย
หนึ่ง
หมุนทีเดียวเองมาหมุนทีเดียว ได้สองคะแนนใช่ไหม
เฮ้ยได้
อยากจะร้องไห้ น้องเบสตอนนี้ลงแล้วได้ยี่สิบเอ็ดคะแนน อ่ะไหนๆก็ป๊าป๊าจะโดนละ เพียงสาธุสาธุสาธุขอให้ได้ขอให้อย่าโดน ได้ที่สองสองนะ
สี่
หมุนไปสี่ดิ
ต้องสี่
สองอ้าวมาชนะแล้วนี่ว่ายี่สิบห้าคะแนนก่อน เย้ เอาชนะแล้วได้ยี่สิบห้า แต่ถึงได้ยี่สิบห้าก็ต้องหมุนตามกติกาใช่ไหมหมุนสี่ครั้ง ใช่ป่ะหมุนสี่ครั้ง เออ
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
มามาหลับตาหลับตาทั้งหมด
สามเหลือทีหนึ่งรอดแน่ๆตอนนี้ชนะแล้วเหลือหมุน สามแล้วใช่ป่ะ สี่เย้ เอาละ บทลงโทษอ่าเหมือนกันคนที่แพ้ก็คือหมุนจังหวะมันจะเด้งใส่หน้าโอเคอ่ะ
โอเค
อากติกาเพราะเบสก็บอกอยากโดดเหมือนกันมันต้อง
น้องเวกี่ที
หมุนไปเรื่อยๆที่มันจะเด้ง <laughs> โอเค ได้เดี๋ยวเดี๋ยวคนดูทางบ้านอยากเห็นเขาไม่อยากเห็นป้าโดนแล้วป้าโดนหลายทีแล้วอยากดูเบสโดนบ้างอ้าว <laughs> หนึ่งหมุนไปเรื่อย สอง สาม สี่ ห้า สามเก้าสี่สิบไม่สิบเอ็ด สี่สิบ สองสี่สิบ สามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ด โดน มานี่เลยมานี่มา อันนี้สี่เจ็ด นั่งนี้เดี๋ยวเช็ดให้ โอ้ยกว่าจะโดนหนังเหนียวจริงๆ สี่เจ็ดนี่ โดนครั้งเดียว <laughs> ป้าโดนตั้งหลายครั้ง หมดแล้ว <laughs> เป็นไง ดีไหมเย็นดีอะ
ตื่นเต้น
ฮะตื่นเต้นดีฮะเป็นเกมที่ตื่นเต้นดี
ตื่นเต้น
ก็ สรุปว่า challenge นี้ใครชนะ
ฟ้า
ป้าชนะเพราะป้าได้ยี่สิบห้าคะแนนก่อน ของเบสได้ไม่ได้ยี่สิบเอ็ดคะแนนเอง
แต่ผมมีดประมาณสิบเจ็ดที
ป้าได้แพ้ เออของเบสโดนบทลงโทษคือหมุนไปสี่สิบเจ็ดที
เออ
ถึงจะโดนโดนโดน โดนพายเฟสดีใส่หน้าของป้าโดนไปกี่ทีรู้สามสี่ทีไปนับไปเองแล้วกัน <laughs> เยอะ ก็ ถ้าชอบ เล่นของเล่นนี้นะก็ลองหาซื้อดูนะครับ Pie Face ก็เป็น เกมก็เป็นของเล่นที่สนุกดีเหมาะสำหรับเด็กๆครอบครัวเล่นกันสองคนในบ้านถ้าเกิดชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้านล่างนี้นะครับ นะครับ ส่วนเราจะจะไปท้าใครต่อเราคงไม่ท้านะเพราะว่า เรายังเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่เรายังไม่มีคนรู้จักแต่ถ้าใครอยากจะท้าเราก็ยินดีครับ เขียนใต้ล่างในคอมเมนต์นี้หรืออยากจะให้เรา challenge อะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ในข้างล่างนี้ได้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วคราวหน้าจะ challenge อะไรก็รอดูแล้วกันรับรองว่ามันแน่
จ้า
มันแน่นอนโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย พูดแต่กล้อง อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับพ่อลูกสองเราสองคนนะครับ
กดตรงนี้
bestfrog Channel กดตรงไหนนี่
นี่
นี่ตรงนี้นี่มุมเลยมุมล่างขวามือ
นี่นี่นี่ นี่นี่กดนี้กดตรงนี้
ตรงนี้ไม่มีนี่
นี่
นี่ subscribe อยู่ตรงนี้
นี่นี่
มุมล่างมุมล่าง
นี่
มุมล่างขวามือคนดูนี่
นี่นี่คนดูคนดูคนดู
คนดูอยู่ข้างบนเนี่ยไม่มี คนบนไม่มีคนบนข้างบนคนดูเทวดาอยู่
นี่
ขออย่าง
พอละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ย้วยอยู่แล้ว ไอ้ตีไปอาบน้ำเลย